ก็สวัสดีเช้าๆครับผม ยินดีต้อนรับ ทุกคนครับ ผู้ติดตามเราสิบเอ็ดคนนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับดักกบไว้ครับ ดักแอบแอบ เออไม่น้ำมันเยอะเลยวะ เมื่อวานน้ำน้อยอยู่เลยทุกคน มาดูครับผมดักไว้สามหลังครับ จะเข้าหรือเปล่า เป็นไหน อ่ะ ปลาก็ตายครับ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยปลาไปเลยแล้วกัน ตาย ไปแล้วครับหนึ่ง ไม่มีกบเหรอ ไม่น่าใช่นะครับ ดักไว้สามหลังครับผมที่แอบ ฝนก็ตกบ่อยๆครับ ทำอะไรไม่ได้เลย <coughs> เป็นไหนตรงนี้ โอ้ ติดงูแล้วหนึ่ง <laughs> ดูหน้างูครับผม บอกเบลไหม <laughs> เอ้ยมากินปลากูจะได้เอา เนาะดักกบได้ปลาเสยเว้ย ดักกบได้งูเสย ไปดูหลังต่อไปครับผม <coughs> ดักกบได้งูเสย หัวตะปวด <coughs> แล้วผมจะออกยังไงล่ะทีเนี้ย งูเนี่ย โอ้หมา เออ เห่าเสยบักหำ มาดูครับผม จะได้งูหรือได้กบครับผม ใส่ลูกปลาหมอไปหนึ่ง สรุป ไม่มีอะไรมาติดเลย โอ้ เดี๋ยวผมจะปล่อยปลาไปนะครับผม ปลาผมเลี้ยงไว้เยอะปลาผมอะ ไปโอ้ย ไป เออ ไปไหนแล้ววะน่ะ อยู่นี่ตัวหนึ่ง <laughs> ปล่อยไปนะครับสองตัว มันยังเป็นอยู่นะครับ ดูครับดูดูครับอันนั้นนั่นนั่น ไป <coughs> ไม่ติดกบก็ปล่อยครับผม คือแอบที่ทำเองนะครับผม ก็ดูผ่าน ยูทูบ นี่แหละนะ ปีที่แล้วขายได้ไป ขายแอบนะ สองพันกว่าบาท คือ เขาสั่งครับราคาสั่งไว้ แต่ปีนี้ยังไม่ได้สั่งเลยครับผม นะคะ ขายสนใจแอบนะครับผมสั่งได้นะครับ คอมเมนต์ไว้เลยครับผม <coughs> หรือไม่ก็เข้าไปดู เข้าไปแชทใน เฟซครับผมเพจเฟซบุ๊กครับ กอดสมชาตินะจ้าเลยแหละ สมชาติกอดนะจ๊ะ นั่นแหละครับผม นั่นคือผมครับผม โอ้ฝ่ายมัน ที่ตื่นแต่ผมบ่ครับ เอาไงก็งูวะเนี่ย เอาไง บอกไปตัวหามึง มีฉกพร้อม งูอะไรวะ โอ้ งูอะไรอะทุกคน ก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนนะ เห็นไหมเห็นไหมมันจะกัดผมด้วยเห็นไหม เห็นไหม งูอะไรทุกคนบอกเลยครับ โอ้ยจะออกได้ทั้งไหน ปาติโท โอเคครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ